สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายเล่นรถนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะนำรถที่ผมใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ คือ Yamaha GT 125cc คันนี้นะครับ มารีวิวมาพูดถึง หลังจากที่เราใช้งานมาแล้ว 2 ปีนะครับ กับเลขไมล์ตอนนี้ 54,000 กว่าโลนะฮะ รถคันนี้เป็นรถที่ผม นะครับนำมา ทำมาหากินนั่นแหละครับว่าง่ายๆครับ ขับ Grab ขับ Lalamove นะครับขับ Robinhood ฉะนั้นเนี่ยเลขไมล์มันก็เลย จะไปเร็วกว่ารถ ที่ใช้งานโดยทั่วๆไป ในคลิปแรกที่ผมรีวิวไปเนี่ยตอนที่ผมออกรถมาใหม่ๆช่วงนั้น 4,000 กิโลครับก็มีการพูดถึงข้อดีข้อเสียไปบ้างแล้วนะครับซึ่งเป็นธรรมชาติของคนเราอยู่แล้วครับเมื่อเราได้รถมาใหม่เนี่ยส่วนมากเราก็จะมองเห็นแต่ข้อดีแล้วก็จะนำข้อดีมาพูดคุยกันนะครับเป็นทุกรุ่นครับตัวผมเองก็เป็น พอเราใช้ไประยะหนึ่งเนี่ย เราก็จะเจอข้อเสียจะเจอจุดที่เราไม่ค่อยชอบบ้างอะไรบ้างนะครับมันก็เป็นธรรมดาครับ มันก็ใช้รถนะครับ มันก็เหมือนกับคนรักนั่นแหละครับ แรกๆเราก็เจอแต่ข้อดีจริงไหม พออยู่ๆไปเนี่ย เราก็เริ่มเห็นข้อเสียเริ่มเห็นสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่ก็อยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวเข้าหากันอย่างไรให้มันสามารถ ไปด้วยกันได้นะครับ ก็สำหรับ Yamaha GT คันนี้ หลังจากที่ผมเริ่มใช้งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเจออาการเจออะไรหลายอย่าง โดยสิ่งที่ผมเจอในข้อแรกเลยเนี่ย คือโช้คครับ โช้คคันนี้กระด้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้า หรือว่าโช้คหลังก็ตามเนี่ย แข็งมากครับเวลาเจอหลุม เจอลูกระนาด เจอทางที่ไม่ปกติเนี่ย มันสะท้านขึ้นมาแบบถึงมือครับแล้วก็ ทำให้เรารู้สึกไม่ดีเอามากๆเพราะว่ามันแข็งมาก สำหรับวิธีแก้ไขของผมก็คือว่าผมนำโช้คหน้าไปเซ็ตใหม่ครับไปเซ็ตน้ำมันใหม่ นี่ครับ ร้านนี้ครับร้านชัยโยครับก็เป็นร้านทำโช้คชื่อดังแหละ หลายๆคนก็ไปทำโช้คมานะครับ ถามว่าดีขึ้นไหม นิดนึงไม่มากครับ ที่ร้านเขาบอกว่า <coughs> มันเป็นเพราะว่าโช้คเราอ่ะมันนิ่มเกินไปนะครับ มันก็เลยทำให้มีการกระด้าง ซึ่งมันดูขัดแย้งกันใช่ไหมครับ ผมก็เลยฟังเขาอธิบายมาว่า พอโช้คมันนิ่มเนี่ย เวลามัน กระแทกลงอะครับ ช่วงยุบเนี่ยมันจะกระแทกลงมาสุดเลยทำให้มันเกิดการสะท้านนะครับ พี่เขาก็เลยเซตให้มันแข็งขึ้นเวลามันกระแทกเนี่ยมันจะได้ไม่ลงมาสุดมันจะได้ลงมาหน่อยนึงแล้วก็เด้งกลับไป มันจะได้ไม่สะท้านมาก ก็ดีขึ้นครับแต่ก็ไม่มาก ก็ยังดีกว่าโช้คเดิม นะครับยังดีกว่าโช้คเดิมแล้วกัน โช้คหลังเนี่ยทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากเปลี่ยนอย่างเดียว นะครับผมก็เปลี่ยนมาแล้วแต่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่าผมเปลี่ยนไปตอนไหนนะ มีเรื่องของ พักเท้าครับพักเท้าหลังเนี่ยผมให้ดู จริงๆมันก็ถามเป็นปัญหาไหมมันก็ไม่เชิงหรอกครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปแรกว่ามันกว้างเนาะคนซ้อนเนี่ยเวลาเขานั่งเนี่ยขาจะบานออกมาจากเราเยอะนะครับบางทีเวลาผมลืมปิด ลืมเก็บพักเท้าอ่ะ เดินจะขึ้นรถอ่ะ หน้าแข้งนะครับกระแทก เจ็บมากบอกเลยว่าเจ็บมาก และผมโดนบ่อยมาก นะครับคนอื่นที่มาซ้อนรถผมก็โดนเหมือนกันเวลาผมลืมเก็บเนี่ยระวังกันด้วยนะเนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับกระแทกเข้าไปนี่บอกเลยครับเจ็บปวดมากโดนหน้าแข้งเนี่ย ผมก็จะพยายามเก็บตลอดนะครับ รถคันนี้เนี่ยผมก็ได้ ทำประวัติเอาไว้แหละว่าช่วงเวลาไหนผมทำรถทำอะไรไปบ้างนะครับ ผมจะพูดถึงจุดใหญ่ๆแล้วกันนะจุดยิบย่อยอย่างถ่ายน้ำมันเครื่อง ผ้าเบรกกรองอากาศอะไรพวกนี้ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะ จะเอาเป็นจุดใหญ่ๆเลยที่ว่าเรา ไม่ได้มีโอกาสเจอบ่อยๆก็จะมีเรื่องของน็อตน้ำมันเครื่อง อันนี้ผมมีอาการตอน 19,000 กิโล มันอยู่ข้างใต้เนาะ น็อตน้ำมันเครื่องครับ เอาเป็นว่าจุดที่ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วกัน น็อตเกลียวมันหวาน แล้ว พอเราเติมน้ำมันเครื่องมาเนี่ยน้ำมันเครื่องมันหยดลงพื้น นะครับก็เลยต้องไปทำเกลียวใหม่ เพิ่มเกลียวขึ้นมา1เบอร์ เหมือนจะเป็นเบอร์13นะถ้าจำไม่ผิดนะครับจากเดิมเนี่ยน็อตน้ำมันเครื่องมันเบอร์12ก็ไปตาร์ทเกลียวมาใหม่นะครับ มันก็เลย ก็ทำให้น้ำมันเครื่องไม่หยดแล้ว ใช้มาตอนนี้ยัน 54,000 กิโล สบายๆครับไม่รั่ว พอเข้ามาที่ระยะไมล์ที่ 20,000 โลนะครับ 20,000 โลเนี่ยเม็ดนะครับ เม็ดเดิมอ่ะเริ่มสึก แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้นะครับผมก็ ซื้อเม็ดมาเปลี่ยน ลองเปลี่ยนเม็ดดูคือเม็ดเดิมอ่ะมันเป็นเม็ดเบอร์10ทุกอันเลย ผมก็เลยลองเป็นเบอร์11ดู นะครับ ซื้อเบอร์11มาใส่ก็ปรากฏว่าไม่ชอบเพราะว่าต้นมันหายพอสมควรเลยแต่มันได้ปลายขึ้นมาประมาณ จากวิ่งได้100เนี่ยปลายได้ประมาณ107ราวๆนี้นะครับ105 107ราวๆเนี้ยแต่ว่าผมชอบต้นมากกว่าผมก็เลยสุดท้ายก็เลยไปซื้อ เม็ดเบอร์10มาใส่เหมือนเดิม 24,000 กิโล นะครับพอเลขไมล์เข้าที่ 24,000 กิโลนะครับ ไฟ eco ไม่ติดแล้ว คือปกติเวลาเราบิดเนี่ยความเร็วไม่เกินสัก70เนี่ยนะครับ ไฟ eco จะโชว์ว่าเราอยู่ในโหมดประหยัดน้ำมัน พอเลขไมล์สัก 24,000 เนี่ยไฟ eco ผมไม่ติดเลย นะครับก็เลยแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเลยนะเพราะว่าก็ ไม่ค่อยสนใจอะไรมันอยู่แล้ว แต่ถ้าเปลี่ยนคงต้องเปลี่ยนหลอดไฟมั้งนะอันนี้ผมก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนี้เท่าไหร่ไม่ได้ถามช่างมาด้วยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลก็บอกผมหน่อยแล้วกัน พอเข้าที่ 30,000 โลนะครับ 30,000 กิโลเนี่ยยางหมด ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะครับยางหมด ก็เปลี่ยนยางเป็นมิชลิน City Grip Pro นะครับ เป็น tubeless ก็ ไซส์เดิมมันไม่มี ยางหน้าผมขยับไซส์นิดหน่อย ยางหน้าเนี่ย เป็นไซส์ 80/90 ก็คือ แก้มจะหนาขึ้นนะครับแก้มยางจะหนาขึ้น 80/90 ของเดิมมัน 80/80 แล้วก็ ยางหลังนะครับยางหลังผมลดไซส์ จากเดิมเนี่ยมันเป็น 100/70 นะครับคือหน้าจะกว้างหน้ากว้างครับหน้ากว้าง100ตรงนี้70แต่ว่าสเปคเดิมมันไม่มีครับก็เลยลดมา1ไซส์นะครับ เป็น 80/90 ก็ แก้มสูงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ80แล้วด้านกว้างเนี่ยเป็น90ก็จะเล็กลงนิดนึง แต่พอผมใส่แล้วผมรู้สึกว่าเหมือนมันวิ่งช้าลงอ่ะ ถ้าได้ยางสเปคเดิมน่าจะดีกว่า มันอืดขึ้นนะครับเหมือนยางมันหนักขึ้นเพราะเป็น tubeless ด้วยแหละ นะครับก็ต้องเสียค่าทำตรงเนี้ยเขาเรียกทำจุ๊บนะครับ อีก 200-300 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ดีนะครับผมว่าโอเคนะมันเติมลมง่ายดี นะครับมันมี หัวลมอ่ะหัวจุ๊บลมอ่ะเขาทำให้มันออกมาข้างนอกครับ เป็นทั้งสองล้อเลย มันก็เลยทำให้เวลาเติมลมที่ปั๊มเนี่ยไม่มีปัญหาแล้ว นะครับนี่ครับเติมลมง่ายเลย พอพ้นระยะที่ 30,000 โลมาก็ยังไม่มีอะไรนะครับจนมาอาการเกิดอีกทีตอน 44,000 โลครับ ตรงนี้จะเป็นดิสเบรกนะครับ จริงๆดิสเบรกเนี่ย มันเริ่มเป็นรอยตั้งแต่ 30,000 โลนิดแหละ พอ 30,000 กลางๆเนี่ยมันเริ่มเป็นร่องนะครับ พอ 44,000 เนี่ยมันเป็นร่องลึกเลย ผมก็เลยซื้อดิสเบรกมาเปลี่ยนใหม่นี่สั่งออนไลน์มาครับ 200-300 กว่าบาทนะครับ เคยไปถามที่ร้านมอเตอร์ไซค์แพงอยู่ 600-700 ก็เลยสั่งมา นี่ก็ใช้มา10,000 กว่าโลแล้ว ยังโอเคครับมีรอยนิดหน่อยแต่ว่ายังไม่เป็นร่องนะครับ พอเข้าระยะที่ 45,000 โล โช้คแตกครับ นี่ครับ โช้คเดิมเป็นสีดำนะ โช้คผมแตก น้ำมันรั่วเลย ตรงเนี้ยเละน้ำมันเลย โช้คแตก เป็นเพราะว่าผมบรรทุกหนักด้วยแหละเพราะว่าช่วงหลังเนี่ย ผมวิ่งแก๊ปที่รับคนบ่อยแก๊ปวินนะครับรับคนบ่อยแล้วก็ บางทีโหลดน้ำหนักไปเยอะแล้วก็ บางครั้งเนี่ย เจอคนตัวใหญ่ นะครับก็เลย โช้คเดิมก็เลยไปเลยครับ ผมก็เลยอันนี้ผมไปซื้อที่ร้านมอไซค์มาร้านอะไหล่มอไซค์ทั่วไปนะครับเป็น YSS นะครับ เป็นแก๊สเป็นรุ่นแก๊สนะครับ ดีกว่าโช้คเดิมนิดหน่อย แต่ก็ยังแข็งอยู่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมชินกับรถวิบากด้วยก็เป็นได้นะเพราะว่า ผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่โอเคมันก็ยังกระด้างอยู่นะครับแต่ก็ดีขึ้นนิดนึง เข้าระยะที่ 47,000 โลครับ ยางหลังผมแตก คือยางที่เปลี่ยนมาใหม่อ่ะ City Grip Pro อ่ะ เปลี่ยนตอน 30,000 โลครับ พอ 47,000 อ่ะวิ่งมาแค่ 17,000 โลครับยางแตก สภาพคือแบบไม่ไหวแล้วนะครับคือแบบ ลายหายมาเลยแบบแทบเป็นยางสลิกเลยครับผมก็ไม่ได้สังเกตเนี่ยพอดีดูแต่ล้อหน้านะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เราต้องเช็คยางที่ล้อหลังบ่อยๆเพราะว่าล้อหลังมันตะกุยมากกว่าอันนี้เป็นความรู้ที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน ยางหน้าเนี่ยอันนี้เป็นยางเดิมอยู่เลยครับ City Grip Pro ที่ผมเปลี่ยนไปตอน 30,000 โล ยังโอเคอยู่เลย ยังใช้ได้ แต่ยางหลังอะตอนก่อนผมเปลี่ยนอะไปเลยครับ อันนี้เปลี่ยนยางใหม่มาแล้ว ผมเปลี่ยนที่ร้านมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นยางอะไรนะผมจำไม่ได้แล้ว อ๋อดูโลครับดูโล นี่ครับ ฉะนั้นยางหลังเนี่ยมันจะไปไวกว่ายางหน้าเพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับแล้วก็ ผมลืมพูดถึงยางเดิมไปเลย ยางเดิมอ่ะ ผมปะไป 3-4 รอบครับก่อนจะเปลี่ยนช่วง 30,000 โล ปะยางหลังนี่แหละคือมันโดนตะปูบ้างโดนอะไรบ้างครับแต่ว่ามันก็ง่ายดีเพราะมันเปลี่ยนแค่ยางในไง แต่พอมัน tubeless เนี่ยพอมันแตกแล้ว ก็แทงหนอนไปทีนึงนะครับยาง City Grip Pro แทงหนอนไปทีนึงแล้วก็อีกรอบนึงคือไปเลยแตก นะครับ ดีไม่เกิดอุบัติเหตุครับ อันตรายครับก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย หลังจากยางแตกที่ 47,000 กิโล เข้าสู่ระยะ 50,000 โล ผมเอารถไปตั้งวาล์วนะครับ เอารถไปตั้งวาล์ว เพราะว่ารู้สึกว่าเครื่องยนต์มันเริ่มเดินไม่นิ่งแล้ว มันเดินสะดุดอ่ะมันเดินสวิงสวิงแล้วผมก็เลยเอาไปตั้งวาล์วครับ ตั้งกับร้านมอเตอร์ไซค์ในซอยบ้านนั่นแหละนะครับฝีมือดี จากนั้นนะครับพอ พ้นระยะ 50,000 โลมาที่ 51,000 โลนิดๆเนี่ย มีอาการที่ว่ารถผมอ่ะ บิดแล้วมันมีเหมือนเสียงมันมีเหมือนเสียงฟรีอะไรสักอย่างที่บริเวณชุดข้าง นะครับแล้วมันเร่งไม่ขึ้นบิดแล้วมันฟรี ผมก็เลย ให้ช่างแกะดูครับปรากฏว่า ชุดซีลครับชุดซีล มันรั่วแล้วน้ำมันเนี่ยมันไหลมาเต็มชุดข้างเลยครับสายพาน เม็ดชามเนี่ย ชโลมไปด้วยน้ำมันครับฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้เวลาเราบิดรถไปเนี่ยมันเลยฟรีนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนชุดซีลใหม่แล้วก็ทำความสะอาดสายพานชุดข้าง ตอนนี้ก็ใช้ได้เหมือนเดิม 53,000 กิโล ไฟหรี่ผมขาดไปข้างหนึ่งนะครับ ข้างซ้าย ไฟหรี่ขาดไป ก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเป็นหลอดธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะครับ กับอาการที่เจอ ใช้มา2ปีกับ 54,000 กว่ากิโลนะครับตอนนี้ 54,700 กว่าโลเนี่ย มีอาการบิดออกตัวแล้วสั่น ผมก็ยังแก้ไม่ตกว่าไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นบางช่วงที่ออกตัวแล้วมันสั่นนะครับ ตอนแรกนึกว่าคลัตช์หมด พอแกะคลัตช์ออกมาดูเนี่ยมันก็ยังเต็มอยู่ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรถ้ามี ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตให้ภายหลังแล้วกันนะครับ ส่วนจุดดีที่ผมเจอแล้วก็ชอบ นะครับก็เวลาหน้าฝนเนี่ย เอาขาวางเนี้ยนะครับ มันไม่เปียกไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์แนวอื่นๆน่ะ พวกเวฟหรือพวกรถวิบากรถสปอร์ตอะไรพวกนี้พักเท้ามันอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับแล้วก็เวลา ขับลุยฝนน่ะรองเท้าเละเลยแต่ถ้าทรงสกูตเตอร์อย่างเงี้ยนะครับเราลุยฝนน่ะ เราเอาขาวางเนี่ยไม่โดนน้ำเลยครับนอกจากว่าเราเอาขาลงข้างล่างโดนน้ำนะอันนั้นไม่เกี่ยวกันแต่ถ้าเกิดเราเอาขาวางบนพื้นเนี่ยนะครับ ยังไงก็ไม่โดนน้ำครับ ใส่ผ้าใบ ลุยฝนได้ แล้วก็ มันล้างง่ายดีนะครับรถรุ่นนี้นะจริงก็รถสกูตเตอร์แหละมันล้างง่ายครับมันไม่ ได้มีอะไรซับซ้อนเพราะว่ามันมีชุด เหมือนเป็นชุดแบบชุดพลาสติกอะปิดอะไรไปหมดแล้ว เวลาล้างเนี่ยก็ ไม่ยากครับถ้าเกิดเป็นรถ ทรงอื่นๆเนี่ยรถวิบากรถสปอร์ตอย่างเงี้ยนะครับมันล้างมันต้องนะเช็ดต้องไปในเครื่องไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยลำบากนิดนึง อย่างเงี้ยล้างง่ายคันเล็กด้วยนะครับคันไม่ใหญ่ อ๋อแล้วมีอีกเรื่องนึงที่ต้องตินะครับสำหรับคนตัวใหญ่เนี่ยผมว่ารุ่นนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่า พักเท้าคนขับเนี่ยมันสั้นไปหน่อยนะครับเวลาผมวิ่งงานไกลๆหรือว่าวิ่งงานหลายๆชั่วโมงเนี่ย เริ่มมีอาการปวดเข่าเหมือนกันเพราะว่าขา มันต้อง งอขาตลอดอ่ะมันยืดขานิดนึงไม่ค่อยได้เพราะมันติดแล้วคนขายาวไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อ่ะก็ประมาณนี้ครับที่เจอมาทั้งหมดนะครับ ส่วนเรื่องอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มนะที่ติดตั้งเข้ามาก็มี อันนี้เป็นบาร์เสริมนะครับ เอาไว้จับโทรศัพท์จับที่จับโทรศัพท์อีกทีหนึ่งเพราะว่าผมเคยติดกับกระจกแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ซื้อบาร์เสริมมาแล้วก็เนี่ยล็อกติดกับโทรศัพท์ล็อกติดกับที่จับโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็มีที่จับโทรศัพท์อันนี้ผมเปลี่ยนรุ่นมาใช้แบบนี้ แบบนี้ผมว่าดีที่สุดแล้วทนทาน ครับ ถ้าเพื่อนๆหาอยู่เนี่ยว่าใช้แบบไหนเนี่ย แบบนี้ครับดีเลยมันแข็งนะครับแล้วมันก็ไม่เสี่ยงหัก มันแข็งแรงสุดแล้ว ผมใช้2อันเลยเพราะว่าใช้โทรศัพท์2เครื่องนะครับ ที่ชาร์จ USB นะครับเอาไว้ชาร์จไฟเวลาวิ่งงานทั้งวันนะครับจะได้ไม่ต้องพก power bank มีอะไรอีก ชุดชามเม็ดนะครับ ชุดชามเม็ดอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นชุดแต่งแล้ว ก็เป็นชามปรับองศา แล้วก็เม็ด เขาให้เม็ดเบอร์9มานะ ก็บิดมันมากครับต้นจัดมากเลยแต่ว่าปลายหายไปหน่อยนะปลายจากเคยวิ่งได้ประมาณ105 110เนี่ย เริ่มหายเหลือแค่100นะครับ เปลี่ยนท่อมาครับ เนี่ยผมเปลี่ยนท่อมาผมได้ปลายเพิ่มด้วยก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเม็ดนะ ผมซื้อท่อผ่าหมกมาสั่งออนไลน์มาเลยครับ เป็นท่อผ่าหมกเสียงดีครับเสียงนุ่มไม่ดังไม่แผดนะครับเพราะมาก เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังแล้วกัน มี rack ท้ายนะครับมี rack ท้าย อันนี้ออนไลน์เหมือนกันนะครับ600-700มั้งประมาณนั้น ถามว่าดีไหมดีสำหรับเอาไว้มัดของบรรทุกของหรือว่ามัดกล่องนะครับแต่มีคนซ้อนเนี่ยอันตรายนิดนึงครับเพราะว่าเวลาคนซ้อนนะครับ เวลาเขา ก้าวขาลงอ่ะขาส่วนใหญ่คนซ้อนจะติด rack นะครับ ก็ ถ้าเกิดรับคนผู้โดยสารเนี้ยต้องบอกเขาด้วยครับว่าตอนลงให้ยกขาสูงๆนะ หรือว่าให้ใครซ้อนเนี่ยต้องบอกคนโดยสารคนซ้อนด้วยว่า ยกขาสูงๆก่อนลงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ขาติดครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันยกขึ้นมา ประมาณนี้ครับน่าจะหมดแล้วสำหรับ Yamaha GT 2 ปี 54,000 กิโล เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง เสียงท่อผ่าหมกที่ผมซื้อมานะครับ เสียงดี ไม่ดังไม่แผด อ๋ออีกอันนึงผมลืมบอกไปอันนี้ เป็น อะไรเขาเรียกอะไรนะไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ ไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ครับ มันจะมีไฟหรี่อยู่ในตัว ขับกลางคืนก็เอาเป็นไฟหรี่ได้ครับเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีไฟสีส้มกระพริบ อันนี้ให้ช่างต่อเข้าไป โอเคฟังเสียงท่อกัน เนี่ยครับ อันนี้เดินเบา เดี๋ยวผมลองเร่งให้ฟังนะ เร่งความเร็วสูงก็ไม่แผดนะครับ เสียงดีเสียงดี ลองสั่งมาได้ครับ พิมพ์หาในเว็บออนไลน์เลยในแอปออนไลน์ได้เลยว่าท่อผ่าหมก Yamaha GT นะครับเจอ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สุดท้ายนี้ครับ เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้น ก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ